สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับข้อเหวี่ยงนะครับมีโอนะครับ ตัวนี้ก็เราเพิ่งยืดเสร็จเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มา อัดนะครับ อัดสลักเข้ากันนะครับ ก็ ข้อเหวี่ยงที่ร้านตอนนี้บอกได้เลยว่าทุกตัวนะครับ เวลาทำเสร็จจะถ่ายรีวิวความนิ่งนะครับ ความแน่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเกือบทุกตัวเลย นะครับ เพราะว่าเวลาบางตัวส่งไปแล้วมีปัญหาข้อเหวี่ยงเบี้ยวไม่ตรงนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูตอนที่ว่าตั้งศูนย์ไปตรงนะครับ อาจจะเป็นด้วยการขนส่งที่โยน <coughs> หรือเปล่าบางทีนะครับ หรือว่าเราไปประกอบไม่ดีหรือเปล่า ใช้ค้อนเคาะมันเข้าแข้งหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูกันทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยืด3 มิลถาวร นะครับ เปลี่ยนก้านสูบด้วย แล้วก็ลูกปืนข้างข้อนะครับ ที่ร้าน ก็มีบริการหมดทุกอย่างเลยนะครับ ใครจะซื้อมาให้เปลี่ยนด้วยก็ได้ เราก็ไม่คิดค่าแรงเพิ่ม นะครับ เราก็คิดแต่ค่ายืดอย่างเดียวนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่า อัดเข้าแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ เป็นยังไงครับ ก็เราจะเอาสลักใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ดันลงก่อนนะครับหนึ่งข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดูความตึงของ ห่วงนะครับ ที่เราอัดก็500-600 ปอนด์นะครับ500-600 ปอนด์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเชื่อมสลักนะครับ ไม่ต้องเชื่อมข้างอยู่แล้วนะครับ ก็เวลาตั้งศูนย์ก็จะตั้งง่ายตั้งไม่ยากนะครับ เวลาเคาะก็ จะไม่ค่อยบิดเบี้ยวง่ายนะครับสำหรับ ห่วงข้อเหวี่ยงตึงๆนะครับ ถ้าตึงเกินกว่านี้ก็แตกนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ต่อไปแล้วก็จะเอาก้านสูบ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ พลิกกลับด้านนะครับ ใส่ เอาสลักใส่เข้าเหวี่ยงกับอีกข้างหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะอัดลงไปนะครับ ก่อนที่จะมาตั้งศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะอัดลงไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากชัวร์ๆนะครับ เอาระดับน้ำวัดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูให้มันอยู่ระดับกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็อัดลงไปนะครับ แต่ถ้าแท่นเราดีนะครับ อัดยังไงมันก็ไม่เอียงอยู่แล้วครับ ไม่ปิ้นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ฟังเสียงความแน่นของมันนะครับ ก็ดูการที่ว่ามันค่อยๆลงนะครับ นี่ครับ มันก็จะค่อยชิดเข้าไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ก็สนิทแล้วนะครับสนิทแล้วก็เอามาตั้งศูนย์ต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึงการขั้นตอนการตั้งศูนย์แล้วนะครับข้อเหวี่ยงที่เราอัดมาครั้งแรกนะครับศูนย์มันจะไม่ได้เลยไม่ตรงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอัดครั้งแรก อัดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับเบี้ยวๆไม่ตรงนะครับ โยกซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับ ให้เราทำการเคาะหานะครับเคาะหาเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับแต่อันนี้จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับอันนี้ก็ฝั่งนี้สูงนะครับฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงมีโอลูกค้านะครับของคนใดก็ ผมตั้งศูนย์มาให้ดูเลยนะครับนี่ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ พอกลับมาก็จะกลายเป็นฝั่งนี้ต่ำนะครับ ฝั่งนี้สูงก็เคาะฝั่งที่สูงลงไปเลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งครับ จะเคาะทางด้าน บางหรือหนานะครับเลือกเอานะครับแต่ผมเคาะทางด้านหนาดีกว่าเพราะว่าโอกาสที่เหล็กมันจะยุบตัวมีน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา เคาะกันนะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยวเราจะเคาะทางด้านหนาลง นะครับเหล็กมันจะได้ไม่ยุบครับหน้าสัมผัสมันเยอะถ้าไปเคาะทางด้านบางนะครับ แล้วห่วงมันใหญ่เท่ากันนะครับ โอกาสที่ฝั่งนี้บี้จะมีสูงนะครับอ่ะเคาะด้านนี้ดีกว่า นะครับลองก่อนสัก2ทีนะครับ แล้วก็วัดดู นะครับหมุนดูครับ อันนี้ก็ เกือบจะได้แล้วนะครับก็ยังมีแกว่งๆนิดนึงนะครับก็เคาะหาอีกหน่อยนึง อันนี้ก็หลังจากที่เรา เคาะนะครับหาศูนย์ จนได้แล้วนะครับได้ศูนย์แล้วนะครับก็ ข้อเหวี่ยงก็นิ่งแล้วนะครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ว่ายังไม่พอนะครับก็เดี๋ยวจับขึ้น เครื่องเอาแดนเกจจับอีกครั้งหนึ่งครับว่า ผิดพลาดประมาณกี่จุดนะครับเพื่อที่จะได้ตั้งศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็ เราจะมาดูความนิ่งนะครับเราจะจับส่วนปลายของมันเลยนะครับมันจะเป็นส่วนที่กระดิกมากที่สุดแกว่งมากที่สุดนะครับช่วงนี้ นะครับถ้าไปจับแถวช่วงโคนบางทีมันแกว่งอยู่เราไม่รู้นะครับต้องจับช่วงปลายเลย นะครับดูว่ามันจะสะบัดเยอะไหมนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า 90% นะครับ 95% เลย นะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับข้อเหวี่ยงมีโอยืด3 มิลนะครับ ก็ยืดถาวรนะครับ เปลี่ยนก้านแล้ว ก็ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ อันนี้ก็เหลือใส่ลูกปืนข้างข้อแล้วก็อัดส่งงานได้นะครับตัวนี้ ส่งมาทำได้ครับ ช่วงนี้ก็งานเร็วนะครับแล้วก็จะรีวิวให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ส่วนมากพวกมีโอก็ จะมีรู้สึกว่ามีข้างหนึ่งนะครับที่เบ้าแข้งมันแน่นนะครับ ก็เวลาใส่ก็ดูดค่อยๆดูดเข้าไปดีๆครับอย่าไปใช้ค้อนเคาะ อย่าไปใช้กระแทกกับไม้แรงๆครับเพราะว่าจะทำให้ปลายข้อเหวี่ยงคดได้เดี๋ยวต้องส่งกลับมาตั้งศูนย์ใหม่อีกนะครับ อันนี้ก็นิ่ง นะครับ นิ่งแน่นเนียนนะครับตามตำราเลย สนใจก็ส่งมาทำได้ครับสวัสดีครับ